สวัสดีครับพบกับช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งนะครับซีซั่นสองนะครับก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับสอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับผมครั้งนี้อีกเช่นเคยนะครับเห็นกองล้อแบบนี้นะครับผมก็กำหนดทิศทางนะครับในการ เปิดเกมนะครับแล้วหรือทิศทางในการเล่นนะครับว่าผมจะเล่นในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปกดกันเลยดีกว่าปึ๊บ โอ้ยเสียงเบาแฮะขอเปิดโอ้เปิดเสียงหน่อยนึง อันนี้แล้วเรื่องพื้นที่ไปใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดเฮ้ยอย่าบอกเทนเงินเหรอ โอ้ my god เทนเงินไปเลย <laughs> รู้สึกว่าเทนเงินเนี่ยผมก็เคยทำเกมในช่วงแบบอ่าแชมป์หมู่บ้านอยากลองไปใช่ไหมครับโอเคแต่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ก็ เรียกว่าจริงๆไม่อยากได้ <laughs> นะมาดูกันว่าผมจะได้สีขาวหรือสีดำนะครับก็อย่างที่เคยทำครั้งที่แล้วอ่ะจุดเทนเงินเนี่ยเล่นยากนะครับโดยเฉพาะยิ่งสีขาวยากมากเพราะงั้นไม่อยากได้สีขาวเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยว มาดูตัดภาพที่เกมนะครับผมเอาก่อนที่จะเล่นชมเกมนะครับผมผมมีคอร์สแนะนำมานะครับ ก็จะเป็นคอร์สแนะนำปูพื้นฐานที่โคตรแน่นเลยนะครับประกอบด้วยชุดที่หนึ่ง เรื่องเปิดเกมนะครับชุดที่สองเรื่องรูปร่างและชุดที่สามเรื่องกลยุทธ์นะครับใครรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะ อ่า เหมือนแบบว่าเล่นตั้งนานแล้วยังไม่สามารถพัฒนาได้สักทีนะครับหรือว่าใครรู้ตัวเองว่าพื้นฐานยังไม่แน่นนะครับผมสามชุดนี้ผมกล้าการันตีเลยครับเพื่อนๆสามารถเป็นดั้งแล้วก็เป็นหายดั้งได้แน่นอนนั่นเองนะครับผม โอเคก็ประกอบด้วยสามชุดนะครับผมอ่าก็ตามกติกาคือแคปด้านนี้นะครับส่งทางที่แชทผมหรือทางที่เพจผมก็ได้นะครับผมอีกอันนึงก็จะเป็นหมากต่อเนื่องของโจสกินะครับรูปหนึ่งถึงรูปที่สิบหกเลยผม ลงรูปฟรีไปแล้วเป็นรูปที่หนึ่งนะครับตั้งแต่มุมตรงนี้เป็นสีลายตรงนี้เป็นสีลายเลยนั่นเองนะครับผม ก็ เพราะว่าบางบางทีเพื่อนๆแบบเล่นแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเออแล้วเราต้องเดินทำอะไรต่อหลังจากโจสกิเนี่ยนะครับผมเราทำต่อจากนั้นได้เลยนั่นเองนะครับ อ่า นั่นเองนะครับผมบอกได้ละเอียดมากเยอะมากเพื่อนว่าสามารถไป ย้อนไปรับชมได้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวปาตัดภาพไปที่เกมกันดีกว่านะครับ เอาละครับผมวันนี้วันเล่นผมเล่น ไอ ดี Fit Stop นะครับ ไอ ดี สามดั้งปะทะคนเกาหลีสามดั้งเช่นกันนะครับผม มาดูกันว่าเกมจะเป็นยังไงครับก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ได้เบอร์ข้างล่างได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคก่อนธรรมเนียมปุ๊บ อืมเขาเป็นสามดั้งกลางๆนะครับ โอเคเล่นก็จุดเทนกันได้เลยสีขาว <laughs> สีขาวอีกแล้ว ไม่ค่อยอยากเล่นเลยเขากำลังเช็ค สถิติผมแน่เลย เดี๋ยวผมจริงๆผมว่าผมต้องแพ้ให้เขา นะ ตอนนี้ถ้าเขาเล่นต่อผมว่าผมน่าจะยอมแพ้ให้เขานะครับ ถ้าเขาไม่ยอมแพ้ซะก่อนนะนะ อุ้ยคิดนานเลยฮะ อืม เขาเล่นตรงนี้ใช่ไหม อืม ผมว่าผมอาจจะต้องสักหน่อยละจุดดาวแล้วกันนะครับผม อย่างน้อยถ้าเขาจะเข้าสามสามเนี่ยผมก็มีเม็ดแน่คอยกันบันได <laughs> มีมีประโยชน์อยู่แค่นั้นนะครับกันบันไดโอเคนี่เราอาจจะต้องโจมตีซะหน่อยละอือฮึ เล่นยากอ่ะ เล่นยากมากเลยอ่ะ โอ้ เล่นฝั่งนี้เหรอ อืม ถ้าเขาเล่นตรงนี้ใช่ไหม เราต้องรีบสร้างฐานก่อนนะครับ โอเค รีบสร้างฐานเขาก่อน อืม อืมฮึ อันนี้เขาเล่นตรงนี้เนาะ ถ้าผมจะเล่นตรงนี้ออกมาเนี่ย ปุ๊บเขาปิดเราเล่นนี่เขาอาจจะไม่รับแล้วนะครับผม งั้นผมก็เลือกขยายต่อนะครับ ถ้าเขาจะเล่นอีกผมก็ไม่สนใจแล้วไอ้หนึ่งเม็ดนี้นะครับผม อืม เขาล้อมมุมเลยแฮะ อืม โอเค งั้นผมตีเม็ดนี้นะครับผม อ่า อยากเอาสามเม็ดประสานกันนะครับ ประสานกัน อ่า โอ้ เขาหนีบห่างสูงแฮะ อืม เรามีตรงนี้อยู่อะนะ ถ้าเล่นนี่ อืม เพราะงั้นผมอาจจะต้องกระโดดขึ้นนะ อย่างน้อยแบบให้มันสัมพันธ์กันอยู่นะครับผม อืม อืม เอาไงดี โจมตีเลยแล้วกันนะครับ อือฮึ ตอนนี้เกมก็ดำเนินไปโดยที่แบบผมพยายามที่ให้จุดเทียนเงินเนี่ย อ่า ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ โอ้ อ่า เราก็คงเล่นอย่างนี้นะครับ เขาจะพยายามที่จะเชื่อมหรือตัดกันเนี่ยเนาะ เนี่ยถ้าผมไม่เล่นใช่ไหม เขาอ่ะจะเล่นเม็ดนี้ครับ อืม ครับ จะเล่นเม็ดนี้ เอาแป๊บหนึ่งนะฮะ เขาจะเล่นเม็ดนี้ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็อาจจะกระโดดแบบนี้ อย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อือฮึ อันนี้ผมอาจต้องงัดขึ้นก่อนละ อืม อ่า เล่นตรงนี้ปุ๊บ เรากระโดดตึ้งๆ เราปิดตึ๊กๆ เราตัด อืม เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราอาจจะสไลด์นะครับผม สไลด์แบบนี้ อืม ตรงนี้มีปัญหาเรื่องของตรงนี้เนาะ เพราะตรงนี้เราปุ๊บปุ๊บ เราตัดตรงนี้ได้ ตัดโชว์ งั้นผมขอสไลด์ดูก่อน อืมฮึ อืม กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าเราต้องรับไหมอ่ะ อืม อ่ะ ขอสักทีนึง แทนที่เราจะต้องรับนะครับ เราก็เล่นตรงนี้ก่อน พอตรงนี้มันใหญ่ โอ้ นี้เรากินเลย ปิดนี้ อันนี้ผมชอบนะครับ เพราะว่าพื้นที่ได้ตรงนี้ โอเค อันนี้เราผมอาจจะไม่ได้กิน ผมเล่นนี่เลย เพราะตรงนี้เราปิดพื้นที่ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมแฮปปี้นะ กับตรงนี้นะครับ อืม อันนี้ก็ลดพื้นที่เขาไปก่อนนะครับ อันนี้เขากินไปก็จะเสียเซนใช่ไหม เราลดตรงนี้ได้แล้ว เพราะถ้าผมกินเขาเล่นตรงนี้ปุ๊บ เราก็ต้องกิน ก็จะเสียเซนเต้ โอ้ อืม เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้เราปุ๊บ เราต่อออกมาปุ๊บ เอ้ย ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเราเล่นตึกตึกปิดตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ อืม อืม ถ้าต่อมาอัตลิอัตลิกิน กิน กินไม่ได้ครับ ผมเล่นนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ ยังไม่ได้หนีออกมา จริงๆมันหนีออกมาได้อยู่แล้ว เราเล่นตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเราหนีออกมาเนี่ย เขาอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะขายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ล้อมแบบนี้เลย อย่างเงี้ยนะครับ โอ้ ตอนนี้เทนเงินผมเริ่ม เริ่มจะไม่ได้ทำงานแล้ว <laughs> เอาแล้วไง อืม ถ้าเราเล่นตรงนี้ก่อนเลยปึ้งไม่ได้เนาะ ผมว่าผมยืนตรงนี้ดีกว่านะครับ ผมสไลด์ก็ได้นะครับ ผมเลือกที่จะลอดตรงนี้แล้ว เพราะว่าต่อให้เขาได้กำแพงมาก็จะชนสีขาวนะครับ โอเค แล้วก็อย่าสไลด์ยืนไปเลย เพราะว่าตรงนี้ออกมาเขาจะพัฒนาต่อไม่ได้นะครับผม อืม ตึก โอเค นี้ผมก็อาจต้องยอมแล้ว แต่ทีนี้เห็นไหมผม ผมก็จะไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอเค อ่ะ แต่คิดว่าเราน่าจะรอดอยู่นะ หนึ่ง สอง เชื่อม อืม เล่นนี่เหรอ ตึ๊บ ตึ๊บ กิน อืม ตัวเนี้ยเรายังหนีรอดได้อยู่นะ แต่งั้นผมเล่นขอกระโดดออกไปกันละกันนะครับ อืม ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเล่นแถวๆนี้ก่อนเนาะ โอ้ อันนี้เราขอเล่นได้ไหมเนี่ย อ่ะ นี่ อืม ถ้าเล่นอย่างนี้เราเล่นนี่เลย โอเค แล้วก็ โอเค ตรงนี้เราผมว่าน่าจะรอดแล้วนะครับ อืม โอเคนะผมกินนี้ ตรงนี้ผมก็มั่นใจว่าผมก็น่าจะรอดพอสมควรนะ เพราะงั้นผมกินนี่เลย เพราะว่าถ้าผมกินตรงเนี้ยผมก็ทำให้เขาอะเป็นกลุ่ม วี ใช่ไหม ตอนนี้เรามีเทนเงินอยู่นะครับผม อ่า อันนี้เราน่าจะรอดได้อยู่แล้วนะครับ ปิดนี่ชึบเชื่อมใช่ไหม อือฮึ อ่าฮะ ถึงถึงถึง เล่นนี่เลย โอ้ เขาพยายามจะไม่ให้ผมไปตรงหน้าข้างหน้านะ แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยเราน่าจะดีกว่านะครับ อืม ขอตาลิก่อนเลย ถ้าอย่างเงี้ยผม happy นะ โอ้ เขาเอาส่วนเนาะ ผมกินปุ๊บเขาเล่นตำแหน่ง นี้ปุ๊บเราเล่น โอเคได้อยู่ อย่างเงี้ยผมก็ตาลิมินิ อืม โอเค ผมสร้างรอดก่อนแล้วกัน <laughs> รู้สึกเหมือน มีแววชะตาจะขาด สกัดจุดตรงนี้ เอ้ย เล่นตรงนี้ก่อน ปึ้ง ปึ้ง เราเล่นนี่ เออ ใช่ มีแววชะตาขาดนะเนี่ย เล่นนี่ ปุ๊บ เขาสกัดจุดเล่นนี่ โอ้ จริงๆ จริงๆ แล้วผมว่าผมเล่นนี่ดีกว่านะครับ อืม อย่างเงี้ย น่าจะรอดแล้วนะครับ แบบนี้ อืม ไม่รอดด้วยซ้ำ โอ้ กินแล้ว โอเค เล่นนี่ก่อนก็ได้ อ้าย ตายตายตาย แต่ไม่เป็นไร ถ้ากับว่าเราลดพื้นที่เขาไปส่วนหนึ่ง โอ้ ลืมเลย ลืมเลย เรายังไม่รอด แต่ไม่เป็นไร เราก็เสียไปแปด แปดแต้มก็โอเค เล่นได้อยู่นะครับ เล่นได้อยู่ ไม่ ไม่ ไม่ขี้เหร่ อันนี้เราอัตลิออกมา อืมฮึ อันนี้ต้องจริงจังสักหน่อยละ เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่รอดถูกไหม อืม ถ้าตรงนี้ยังไม่รอด เราเล่นตรงนี้ อ๋อ ไม่เป็นไรนี่ เราอาจจะ ให้เขาชนะใช่ไหมกระดานนี้ โอเค โอเค เชื่อม โอเค อันนี้ผมไม่สนใจครับ ผมกินเลย <laughs> กินเลย อันนี้ผมก็คงให้เขารอดแล้วล่ะ นั้นแล้วก็เราก็อาจจะเล่น อืม อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค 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 เราน่าจะรอดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผม อัน ตรงนี้ผม happy แล้ว นี่ผมก็น่าจะล้อมตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้ผมก็รอดแล้ว อันนี้เขาก็รอดแล้ว ยึดพื้นที่ตรงนี้ดีกว่า โอ้ บุกใช่ไหม เราอย่าทำให้เขามีฐานนะครับ ทำให้เขากระโดดขึ้นมา อืม โอ้ เขาเล่นหนีบส่วนเหรอ ทางนี้เรา ถ้าเล่นตรงนี้เขากระโดดขึ้นใช่ไหม ตรงเนี้ยเขาอ่อนแอกว่าด้านนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราเล่นตรงนี้ปุ๊บ อืม เราก็ไม่มีประโยชน์ที่จะนั่น เพราะงั้นเราเล่นตรงนี้ก่อน อย่างนั้นกระโดดขึ้นเรายังลดเขาอะไรได้อยู่ โอเค อ่ะ แล้วผมก็โดดขึ้น เขาต้องกระโดดแล้วล่ะไม่กระโดดแล้วเพื่อนเพื่อนตายนะเออ แต่ผมว่าเขาก่อนให้เขากระโดดมาก็ยากนะที่ ต้องเขาต้องเลือกเชื่อมอีกครั้งหนึ่งอ่ะอืม อันนี้ผมก็คงเล่นตรงนี้ก่อนละปึ้ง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  อืมปึ้งปึ้งตัดโชะเลย เพื่อนกระโดดไหมโอ้เพื่อนเล่นตรงนี้เหรอ เพื่อนอันนี้เขากะจะแข็งแรงนะครับเขากะจะเอาตรงนี้แข็งแรงผมก็ต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงก่อน อือฮึโอ้นี่เราสไลด์นี่แหละ อืมเขาต้องเขาอาจจะต่อลงไหมต่อลงแล้วก็ขู่เชื่อมตรงนี้ได้ ยังไงครับเพื่อน ต้องต่อลงนะอืมกระโดดขึ้นเหรอผมเล่นนี่เลยครับ เบียดนะครับอย่างน้อยลดแต้มอ่ะเล่นนี่อีกทีนึงขู่ตัดด้วยนะครับผมนี้ happy เห็นไหมแทนที่เราต้องมานั่งสร้างเองนะครับผมเราทำให้เขาอ่ะช่วยเราสร้างดีกว่านะครับอย่างเช่นเมนี้ เมนี้เราเตาตัดได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีเมนี้เนาะเขากินเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แถมตรงนี้เราก็เราก็ยืนสองขาไปในตัวเราด้วยนะครับอย่างนี้เราโอ้ happy เลย สบายใจแล้วตรงนี้ก็ยังไม่รอดด้วยซ้ำนะเราตัดได้ด้วยซ้ำ ไม่ไหวเลยปึ้ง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 ตัดได้ อาย่านี่ขอขู่สักหน่อยทีนึงแล้วกัน อ่ะขอโจมตีแล้วกัน พลังโจมตีนำหน้าเขานะครับนี่เอาขาอย่างนี้เราเขาไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้แต้มเรานำแล้ว นำเยอะแล้วด้วย นะครับหมากล้อมก็เล่นง่ายๆแค่นี้แหละอืมไม่ต้องคิดเยอะ กระโดดปุ๊บเขากระโดดไหมล่ะกระโดดอืมอ๋อเขาพยายามที่จะสร้างตรงนี้ใช่ไหมโอเค ก็ขอเบียดละกันนะครับโอ้ อ่ะ อัตตาลีเหรอโอเคเชื่อม กระโดดไหมต้องกระโดดนะ เล่นนี่อืมอืม ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็แค่กระโดดไป อย่างน้อยทำทำลายพแต้มมันตรงนี้ไปก็แค่โอเคนะ ตรงนี้เรามีเห็นไหมกระโดดขึ้นมาเชื่อมตรงนี้แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเขาจะอันตรายละ เอ้ยเม็ดนี้ไม่ได้ขู่ตัดนะครับ ถ้าเล่นนี่ถ้าเล่นนี่ปุ๊บเขาปิดนี่เหรอ อืมถ้าเล่นนี่โอเคเล่นด้านนี้แล้วกันเล่นด้านนี้ปลอดภัยกว่า <laughs> เขาแข็งแรงไปแล้วอะแต่ด้านนี้เขาอ่อนแอกว่านะครับ ผมเลยเลือกเล่นด้านนี้ดีกว่า อันนี้เขาจะทำอะไร ตัดเหรอโชะโชะอืมชึบตัดชึ้งเอ่อเชื่อมนี้เรา เชื่อมตรงนี้เชื่อมตรงนี้ โอเคงั้นเราก็ขอเล่น อืมฮึ อ่ะ ออกแล้วกัน ก่อนที่เราจะโจมตีอะไรเขาอะนะครับ เราควร save ตัวเองก่อน อ่า นี่เขาพยายามที่จะ กินเราปะ ปึ้ง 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 โอเค งั้นขอเล่นนี่เลย เขาพยายามจะกินนะ แต่ตอนเนี้ยผมคิดว่าตรงเนี้ย เนี่ยเขายังมีปัญหาอยู่ เพราะงั้นผมอาจจะ พยายามทำให้หมากตรงเนี้ยขึ้นมา เฮ้ยเพื่อน เราจะยอมให้นายนะ ทำไมนายมาทำให้เรากินนายได้อีกแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยเราอัตลิสวนเราก็กินได้เลยนะเนี่ย ปึ๊บ กินปุ๊บ ขูดตัดโชะเชื่อม จบเลยนะเนี่ย โอเค เรากินดีกว่า ให้ ให้เพื่อนเราเชื่อมไปก่อน อืม อันนี้ไม่ค่อย work ว่า เล่นนี่ เนี่ย เนี่ยตายแล้ว อัตลิสักทีนึง เพื่อน หนี แต่ตรงนี้ตายนะ เอา double เหรอ เฮ้ย ไม่สนแล้วกินแล้ว <laughs> มีผลนะ ตรงนี้มีผลนะ อ่าฮะ โอเค เพื่อนเรารอดทุกกลุ่มแล้ว อืม โอเค สบายใจอยากได้เปาะหนึ่งอะ ว่าเราอาจจะ ก็อาจจะไม่ได้กินเขาเนาะ สบายใจได้เปาะหนึ่งแล้ว อือฮึ ขู่ ขู่สักเล็กน้อยไหม ขู่สักเล็กน้อย อ่ะ นี่ อย่างนี้เลย เอ ไงดี อย่างนี้ ปึ้ง ปึ้ง ขู่สักเล็กน้อย ขอขู่สักเล็กน้อย อ่า ขอขู่ตัดสักนิดนึง โอ้ อ่ะ ขอกิน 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 <laughs> ให้กินหรือเปล่า จังหวะนี้เพื่อนต้องให้กินแล้วล่ะ โอ้ โอเค เราไม่ยอม เราไม่ยอม อืม ขอเล่นตรงนี้เนาะ อ่ะ ขอเล่นมินิ ขู่ ขู่นิดนึง ขอนิดนึง ขอขู่นิดนึง อืม เอาเพื่อนไม่รับ ขอพังบ้านก่อนนะครับ เห็นไหม เราเล่นแค่อย่างเงี้ยพอแล้ว เราคิดว่าแต่ อ่า นี่เขาพยายามจะกินเราเนาะ ตรงนี้ อืม แต่ว่ากินยากอ่ะ จริงๆ สำหรับผมเนี่ย ผมว่า ผมเล่นแค่นี้ก็น่าจะรอดแล้วป่ะ อ๋อ ไม่รอด ตึงๆ ออก มีตัดตรงนี้ใช่ไหม อืม อ่ะ ตรงตรงนี้ ตรงนี้เรารอดแล้วแหละ ไม่น่ายากมั้ง ไม่น่ารอดยากหรอมั้ง อืม โอ้ย รอดง่ายจะตาย โอเค เอามา นี่ นายจะทำให้เราเป็นห้องปลอม ปึ๊บปึ๊บ เชื่อมตรงนี้ โอเค นี่ห้องหนึ่งห้องแล้ว เขาจะกินผมนะเนี่ย แต่ด้วยความที่เขาเป็นกลุ่มอ่อนแอเนี่ย มันกินค่อนข้างยากนะ อืม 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 เอาไงดี หรือเราจะให้เขากินดีนะ ซึ่งมัน มันกินยากอยู่แล้วอะนะฮะ อืม อืม เอา เอาไงดี <laughs> ลำบากเหลือเกิน อ่ะ เล่นนี่ก่อน อ่าฮะ อ่ะ อืม อ่ะ เนี่ยมันรอดง่ายอะตายเนี่ย มันรอดแล้วอะ โอ้โห โอ้ ไม่ยอมอีก โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อืม ตึงนะ ตึงนะ คนนี้นี่ตึงนะ มันรอดแล้วอ่ะ อืม ใช่เนี่ย รอดแล้วอ่ะ จะโค้เหรอ ไม่น่ามั้ง คือ คือผมสามารถรอดเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ อืม เพราะตรงนั้นตรงเนี้ยเขากินผมไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขาเสียแต้มอย่างเงี้ยเขาไม่คุ้มนะเนี่ยแต้มน้ำยิ่งนำห่างไปใหญ่เลย โอเค อันนี้เขายิ่งเดินตรงนี้เนาะ ปุ่มเราก็เล่นดี เขาจะทำให้ตรงผมเป็นห้องปลอมได้คือเขาต้องโคะแบบนี้ อ่า อ่า เอาดีตัดนะครับ เชื่อมดีครับ ก็ยังรอดได้ง่ายอยู่ดีนะเนี่ย เบียดตรงนี้ก็น่าจะตายแล้วเปล่า
Overtime countdown has begun.
พึบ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  พึบพึบ อืม อืม เอาไงดี <laughs> อืม อ่ะ เรากระโดดก่อนแล้วกัน จริงๆตรงเนี้ยผมผม นี่แล้วล่ะ น่ารอดแล้วล่ะ ไม่น่ามี ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้ว อืม น่าจะรอดแล้ว อือฮึ อันนี้ผมผมขอเล่นนี่แล้วกัน น่าจะรอดแล้ว ผมแค่เชื่อมนี้ก็รอดแล้ว ตรงนี้ก็ปึ้งปึ้ง เวลาเราจะรอดเนี่ย เราก็ไม่ใช่ว่า เอะเราจะไปเดินอะไรรอดนะ อย่างนี้ อย่างเงี้ยผมกินเขาได้ด้วยซ้ำนะเนี่ย บ้าน่ะ ทำไมนายเล่นอย่างเงี้ย อืม เนี่ยผมเล่นนี้ต่อ ได้แล้วเนี่ย ปาก ปาก กีศาจเชื่อม เนี่ยรอดแล้ว เนี่ยฆ่า ฆ่าได้ด้วย เพราะงั้นผมอาจจะไม่เล่นนะครับ ผมเล่นแค่นี้พอ ผมกรณีนี้ผมตั้งใจจะให้เขาชนะนะ โอ้ เขาก็ชนะสามเกมติดนี่ อืม เพราะว่าสถิติมันขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันขึ้นสองแรงเนี่ยมันจะไปห้าเลย แล้วเดี๋ยวมันจะจบไวนะครับ แล้วผมตั้งใจว่าผมจะเล่นอันเนี้ยถึงแค่หกดั้งพอนะครับ แล้วก็จะไม่เล่นแล้วนะครับ น่าจะไป ไปเล่นใหม่ <laughs> ไปเล่นใหม่ อ้าว นี่อะไรครับเนี่ย อะไรของเขาครับเนี่ย เชื่อม อัตตาลีครับเนี่ย อือฮึ โอเค แต่ถ้าผมไปกินเขาเลยเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเขาจะรีบยอมแพ้เกินไปนะครับ นี่เรากิน จบละ น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวตรงนี้ขออีกสักหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ อืม ตรงนี้สักนิดนึง ปึ้งๆ แล้วก็ทะแยงตรงนี้พอ อ๋อฮะ เห็นไหม นี่ก็เล่นยากแล้วนะครับ เล่นยากแล้ว ขอดูหน่อย เขาชนะใครมาบ้าง โอ้ ชนะสีดั้งมาด้วย ไอ้ย่า อ่า โอ้ เขาตกมาจากสีนี่เองนะครับ อืม โอเค โอ้ ต้องถือว่าเขาโชคร้ายเหมือนกันเนี่ย เจอผมนี่ เอ้า งี้ผมโดนได้ปะ เชื่อม ตึ๊ก ตึ๊ก อะไรอย่างนี้ได้ปะ
Nine, eight,
เนี่ย
seven,
อืม โอเคเชื่อมตรงนี้แล้วกัน
six.
ครูตัด อ่ะ นายต้องเชื่อมนะเพื่อน แต่ตอนนี้แต้มเขาไม่มีแล้วนะ เนี่ย เรากดแต้มได้เลยเนี่ย เนี่ย สามสิบสามแล้ว บวกโคมิอีกหกก็เป็น สามสิบเก้า สี่สิบแต้มนะ อือฮึ ตรงนี้ผมว่าเขาผมกินเขาได้ปะเนี่ย <laughs> เออ ครูตัด โอเค อ่ะ ขอพังบ้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมว่าผมเล่นตรงนี้แล้วก็ทะแยงนี้ก็พอแล้ว โอ้ อืม ตึงนะ นี่นาย ไม่รับเราจริงเหรอเนี่ย โหดจังแฮะ เอาจริงนะเนี่ย เอ้ย อ่ะ ขอเล่น อืม ตรงนี้ โอ้ my god เขาจะฆ่าผมให้ได้เลยแฮะ เอ๊ะแล้วนี่ ถ้าผมกินตรงนี้ปุ๊บเขาจะอัตเลอัตเลตรงนี้ปุ๊บเรากินนี่เขาเล่น หยอดตรงนี้ก่อนทีนึง แต่มันก็ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วป่ะ อืม เนี่ยผมเล่นตรงเนี้ยต่อออกก็ได้ละต่อออก
Nine, eight,
เขาตัดไม่ได้ต่อออกเขาเชื่อม
seven, six, five.
อืม เนี่ย อ๋อเขาเล่นตรงนี้เขาไม่ได้นั่น ไม่ได้แบบจะสร้างรอดเขาจะฆ่าผมนั่นเอง
Overtime countdown has begun.
อ๋อ <laughs> หมอนี่ สักสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะยอมให้เขาละ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรงนี้จุดเดียวที่นะ ตอนนี้เขาน่าจะรู้ว่าแต้มเขาไม่มีไม่เยอะนะครับ มีแค่ตรงนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าเทนนิสเล่นยาก ไม่ค่อยอยากเล่นเลย
Seven, six,
มันก็ยังโชคดีที่
five.
คู่แข่งเขา เขาเรียกอะไรนะ อืม ประมาทนะครับผม หรือ เอ้ย ไม่ใช่ประมาท หรือว่า เขามองไม่เห็นจุดอ่อนนะครับ ก็เลยพอให้ผมโชคดีไปนี่ผมตัดได้ไหมเนี่ย อ๋อ ตัดไม่ได้ ถ้าตัดปุ๊บเขาตัดตรงนี้เลย โอเค งั้นเราก็ต้องกินเป็นนี้ ทีนี้เขาก็ต้องเชื่อมปิดแผลตัดตรงนี้ อือฮึ เราก็เล่นเป็นนี้ อ๋อ อีอย่างนี้ อ๋อ จะ snap back สินะ โอเค โอเค รู้เรื่องนะครับผม อันนี้สไลด์เลยนะครับ โอ้ ก็ทิ่ม อ่า ตรงนี้ถ้าเขาเชื่อมปุ๊บผมจะค่อยๆเล่นตรงนี้เนาะ โอเค นี้ผมขอกินมันนี้ก่อน อ๋อฮะ อืม ทะแยงไปนี้ ใหญ่สุดแล้ว อืม อะไรเนี่ย แอปตัดเหรอ อืม ไม่ตัด โอเคครับผมเชื่อมตรงนี้ น่าจะไม่มีผลอะไรนะ อันนี้เราน่าจะเล่นตรงต่อลงตรงนี้ได้ กินเราก็เชื่อม อ๋อ จะตัด ตัดก็ไม่มีผลอยู่แล้วมะ ถ้าตัดนี่เรานี่ ถ้าเชื่อมนี่เราเชื่อมนี่ เขาเชื่อมนี่เราเชื่อมนี่ เฮ้ย เพื่อนเราจะยอมแพ้ให้นายทำไมนายทำอย่างนี้ โอ้ my god เขาผมว่าเขาโอ้สี่สิบเก้าเนี่ยเขาน่าจะกดแต้มแน่เลย โอ้ตายแล้ว อีกกี่เกมเนี่ย อือหืออีกหกเกมสิบเกมจะต้องไปแพ้แล้ว <laughs> ต้องไปแพ้แล้ว โอ้ my god เพื่อน โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับ ใครอยากสนับสนุนเราก็ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ
You have a game request.
คราวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ